เฮ้ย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  พระเจ้า วันนี้แน่นอนครับ
สบายนะครับผม
สบายแน่นอนครับค่ำคืนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงฮะ เอามาดิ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  ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ
เมื่อกี้ผมได้แค่ใบเดียว
อ๋อได้ใบเดียวก็เลยเอามาอยากได้อยากได้จะได้ได้เท่ากัน
เออ เออ
มันคุ้มไหมมันคุ้มไหม
กับขี่ด้วยกับตด ให้มาสองใบใช่ไหม อ๋อให้เขาใบหนึ่ง
ใช
จะได้ใบหนึ่งเท่ากัน
่
คิดดีๆคิดดีๆ
โอเคไหม
โอเคไหม
โอเคโอเคอ๋อโอเคโอเค
โอเค โอเค
เฮ้ยใช่หรือเปล่า กูโง่หรือว่ายังไง
คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆ
เชกอกัน
แม่ให้มาสองใบ แต่คุณเอาไปใบหนึ่งห้าร้อย มันเหลืออยู่ใบเดียวจะเท่ากันได้ยังไงคุณได้แบงค์พัน ผมได้แบงค์ห้าร้อยคุณได้แบงค์เป็นแบงค์พันผมได้แบงค์ห้าร้อยเท่านี้ก็เท่ากัน
แค่กอดกันก็พอ
แค่กอดกันก็
เธอหากจะขอได้ จะขอได้ ก็ขอแค่นี้แล้วกันแค่กอดกันก็พอ ที่เหลือก็ปล่อยฉันมันเริ่มมันพังของมัน
แบงค์พันหนึ่งใบแบงค์ห้าร้อยสองใบเกือบขาดทุน เกือบขาดทุนแล้วครับเพื่อนว่าให้สุดท้ายเฮาใจมาถึงเบิดมื้อนี้เฮาก็มาหารกันคือเก่า
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
ฮะ
มันไม่ใช่
เบรกได้เหรอ
เบรกไปเลย
เซอร์ไพรส์
จะเบรกได้เหรอฮะ เบรกได้เหรอ
เซอร์ เซอร์ไพรส์ครับคุณเพื่อน
เฮ้ยอารมณ์ดีนะสองคนวันนี้ อารมณ์ดีนะวันนี้
ไม่
อะไร
ถ้าจะอารมณ์ดีจริงๆก็อารมณ์ดีทั้งสามคนไง
ป๊อปเนี่ยป๊อปเบาเลยป๊อปเบาเลย
ประทับใจครับประทับใจประทับใจตลอดครับ
ประทับใจเนาะ
ประทับใจผมขอบคุณมากๆครับ
โอ้
สั่งเบียร์เหรอพี่ พี่โต๊ะหน้าสั่งเบียร์เหรอครับ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนยกมือครับตัวไหนครับตัวไหนตัวตัวอะไรครับ
โอ้
ฮะ one two three one two T two T two กูไปยุโรมากูไปยุโรมา
Thirty thirty
โต๊ะ number T two โต๊ะ number T two อืม
thirty two yeah
สิงสิงสิงคอร์ปอเรชั่น
สิงอะไรนะ
สิงเบียร์สิงเบียร์สิงเบียร์
สิงคอร์ปอเรชั่น
สิงเบียร์สิงเบียร์ โอ้โห
สิงแล้วก็กี่ขวดไม่คอนเวอร์ชันไม่ต้องมา
ฮะ เหลือแต่กูบอกเต็มเลยศาสตร์มาพี่เสือกูไม่ได้เทียมไหม โปรโมทให้อย่างเดียวหรอปะ เอ้า
โอเค
ตอนนี้เนาะสามสิบสอง สั่งเบียร์ครับพี่สั่งเบียร์ตัวไหนอีกตัวไหนกินเหล้า
สั่ง
ขอเปิดไฟสว่างๆนะครับผมพี่
สามสิบสองสั่งเบียร์หนึ่งลังเหรอ
หกสามสิบสองสั่งเบียร์
ไม่
โอ้ยไฟไม่สู้
นี่หก นี่หกไง
เออ
โอ้ย
ให้ไหม ภาษาบ้านกูว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ว่า เนี่ย จำแม่ได้ไหมจำแม่ได้ไหมซื้อเบียร์ให้หกขวดจำแม่ได้ไหม
เออ โอ้ยจำได้ทำไมจะจำแม่ไม่ได้
จำ
ใครเป็นคนออกเงิน ไหนใครเป็นคนออกเงินใครเป็นคนออกเงิน คนไหนหารกันเหรอคนนี้ก็หารกันเหมือนกันเหรอ โอ้ หารกันซื้อเบียร์ตัวนี้กินเบียร์กินอย่าง นอตอกินอะไร
โอ้
นอตอกินอะไรลูก
นอตอไปว่าอะไรครับ
นมต้น
เฮ้ย ไม่ดีนะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
นึกว่า
ผม
มอตอนึกว่าแต่หมูตุ๋น
นอนอนอ
อ๋อนอตอโอ้ฟังผิดฟังผิดโทษโทษโทษ
นอตอ ผมผมผมไม่เคยโกหกสายตาตัวเอง
อ่ะ
ครับ
สายตา
ถ่ายรูปลังเทียนน่ะน้องมาถูแขนขอยวน
ไม่ชอบใช่ไหมครับ
ไม่พี่
เฮ้ยชี้หน้าศิลปินชี้หน้าศิลปิน
คุณไม่มีทำอะไรฮะ
เขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
อ่ะ
แต่มันเป็น อ่ามันมันมันเหมือนกับอ่า ส่วนเนื้อที่มันเกินออกมาไง
มันไม่ใช่เนื้องอก
อ๋อ
ผมพูดความจริง
อันนี้
ไพศิดามากระซามคอยกระจีรับเอา
โอ้โห
เอาเอาอันนี้ส่วนเนื้อส่วนเนื้อที่เกินออกมาใช่ไหมครับ
ครับใช่
ทำไมตรงนั้นเขาไม่มีส่วนเนื้อเลยครับ
อันนั้นเขาห้อยเขาเหี่ยว
อย่าไปว่าแม่แบบนั้น
มันจะมีแบบนี้คุณไปไป มันจะมีอยู่แบบนี้ มันจะมีแบบว่า มันจะมีแบบว่าเกินออกมาเยอะ
อ่า
อ่า
เกินออกมาพอประมาณ
อ่า
และแบบคนที่เกิดมาไม่มีส่วนเนื้อเลย
อ่า
ครับ
เหนื่อยวะ
แล้วบางคนมันก็เยอะเกินนะ
ขอโทษ ขอโทษนะครับ
บางคนมีเยอะ
พี่พูดถึงเสาอ่าบางคนมีเยอะ
บางคนเคยมีเยอะ
อ่าฮะ
เออ
แต่วันเวลามันผ่านผันไปทำให้เหี่ยวและต้นลง
อันนี้มันมันเกี่ยวกับอายุหรือว่าเกี่ยวกับอะไรครับ
มันเกี่ยวทั้งเออมันเกี่ยวอายุแหละ ใช้งานมาเยอะด้วย
อ๋ออ๋อใช้งานมาเยอะ
ใช้งานมาเยอะ
แล้วแบบต้นๆที่แบบมันต้นลงในในร้านนี้มีไหมครับ
มีเยอะ มีเยอะแต่ อ่าเขาเรียกว่าดึงขึ้นและรัด
อ่า
อ๋อดึงขึ้นและ
ครับ
อย่างนี้นะ
รัด
ผมเห็นนะบางคนนะเดินมาอย่างนี้นะ
ครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
แกว่งแขนทำไมฮะ
เซ็งอะไรวะทำไมเดินอย่างนี้ทำไมเซ็งอะไรวะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเสียงนี่หมายถึงเขาแกว่งแขนละพี่
แกว่งแขนใช่ไหมฮะ
นมยานครับ
เคยเห็นตลกเสียงอีสานแต่ก่อนที่ยายจื้นแกนมยานไหม นั่นแหละ ต้องย้ำก่อนนะวงเล็บเลย เอฟ ซี บางคน
อ่าเอ้าอันนี้ว่า เอฟ ซี ด้วยเหรอครับ
โอ้ยขอบคุณนะที่พี่ไม่ได้ระบุอะไร
เอฟ
เฮ้ยเบียร์หนึ่งลังมาถึงแล้ว
อ่าเบียร์หนึ่งลังมาเสียงเสียง
ใครชอบกินเบียร์ดื่มไหมครับ
เออเอาเอาเอาเดี๋ยวเนี่ยเอาจากไหนจากไหนจากไหนอ่าปันปันกันหน่อยเต็มที่
เอาเอา
เออเอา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 ของตัวเองไปเท่าไหร่ของทางนี้เท่าไหร่บักแซกบักสัตว์
โอ้โทษครับ
ไปว่าน้องโถ่เอ้ย
เสียงในหัวเพื่อนดังหน่อย
ว่าน้องทำไมเนี่ย
แพ้เสียงในหัว
ว่าน้องทำไมเนี่ย
โอ้ยแซกโอ้ยไอ้น้องนี่
อย่าว่าน้องอย่าว่าน้องนะ
โอ้เซอร์ไพรส์ครับคุณพี่ขอบคุณครับ
เออนี่เซอร์ไพรส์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 อ่า
ครับผมครับเออ
เออแล้วกูไม่ได้กินเบียร์แล้วกินอะไรเนี่ยไอ้คำว่าเบียร์เนี่ยผมหราบจำมาตั้งแต่อยู่ยุโรปผมรู้สึกว่าผมไม่ถูกกับเบียร์เลย
ยังไงฮะ
สู้มันไม่ได้
ทำไมฮะยังไงฮะ
เหล้ายังพอทนผมไปกินกับเบิ้ลปทุมราชวันแรก
เป็นยังไงฮะ
อ่ะ
ผมเมาเละเกือบต่อยเบิ้ลปทุมราช
อันนี้ไม่เมาก็อยากต่อยที่เคยบอกให้ไม่ใช่เหรอ
เอาจะไปพูดอย่างนั้น
ไม่ไม่
ต้นอะไร
วันนั้นก็ก็เคยอยากต่อยคนแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่าไปจะพูดอย่าไปพูดไปสิหมา
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับโอ้
เอาว่าไงต่อเฮ้ยจะจะไม่พูดอย่างนั้นสิหมา
อ้าวร้องเพลงต่อ
โอ้ยเขาไม่ได้อยากฟังเราร้องเพลงเขาอยากฟังเราคุยกูรู้ว่าอะไรเอฟซีอยู่หนาเวทีนั่นตอนนี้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 
อ่ะ
ใน stream ไลน์ ช่วงนุกไปร้องเพลง
เออง่วงนอน
อ่า
พอคุยกันตอนนั้น
เตรียมตัวเตรียมตัว
จะพูดอะไรวะจะพูดอะไรต่อวะจะพูดอะไรต่อวะพูดไม่ง่วงนอนแล้วไม่ง่วงนอนแล้วตอนนี้บางคนลุกก็ไปเอามาม่ามากินแล้ว
เออ
ลวกมาม่ากินแล้วดูแล้ว
ผมแนะนำอะไรอย่างได้ไหมฮะ
ครับ
อะไรครับ
ทำทอล์กโชว์ดีกว่าครับผมว่า
โอ้พอใจเลยนะ ดู
เคยฮะ
ดูดูคนอื่นตั้งกล้องธรรมดานะตั้งกล้องธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
พี่น้อยสุวรรณเอาขาตั้งกล้องมาพร้อม
โอ้ หน่อยสุวรรณนี่ก็มีเรื่องเล่าดิ
อ่ะเป็นอย่างอ่ะ
พวกนุกธดลเบิ้ลปทุมราชพี่โหน่งหรือทุกคนบินกลับมาถึงไทย
อ่ะ
บอลอูอีหยังบอลอูอีโหน่งอีเหน่งเราไปขับผมอยู่ในข้างในผมดิ
อ่ะ
แล้ววันนั้นไม่รู้เกิดเหตุอะไร ตำรวจเครื่องบินเข้าไป
เข้าไปทำอะไร
เขาไประงับเหตุหรือมีอะไรสิ่งกฎหมายอะไรเขาเดินไปป๊อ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 ปหน่อยสุวรรณยางมากครับน้อง
แล้วยังไงต่อฮะ
ผมเคยถามแล้วเขาถ่ายให้ใคร
อ่ายังไงต่อ
จะถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ดูว่าลงเครื่องมาเป็นยังไงเออผมก็ถ่าย
อ่า
ตำรวจยางมากเลยสองคน สมมติอันนี้ก็น้อยน้อยสุวรรณเนาะ มาใคร อย่างนี้เลย มาใคร รู้ไหมน้อยสุวรรณตอบว่าไง
ว่าไงครับ
อ๋อมากับน้อง แล้วมึงคิดว่าไง นุกกับเบิ้ลแม่งยืนอยู่เงี้ย
เกือบเกือบโดนรวบแล้ว
พี่หนองว่าไงรู้ไหม
เออ
อืมอีนี่ ใช่ไหมเอาใช่ไหมผมพูดความจริงไหม แล้วทีนี้เขาเขาแกก็เลยโชว์บัตร
อ่
อ่า
อ่าเป็นพนักงานในนั้น
า แกเป็นพนักงาน
เออเป็นพนักงานในนั้นก็เลย ก็เลยได้ออกไปเกือบนิดเดียวเกือบเป็นสัง
เกือบแล้วเกือบสัง
ในเรื่องเล่าของน้อยสุวรรณนะครับเป็นคน support ดีพาน้องพาน้องไปในในในเครื่องเนี่ยผมมีมีไม่กี่คนหรอก
ในเกรดในเกรด
ไม่เกต
อ่า
ช่วยน้องทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอืม
ครับ มีแม่น้อย
ในเครื่องมันลึกไป
แม่เราแม่เรามาไหมแม่เราไหนล่ะ
ไม่เล่าไหนได้ไม่เล่า
แม่เรามา ไม่เห็นเลย
อันนี้ผู้หนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้
เขาได้ไงแม่เราเอ้ย
เสียวขาวนั่นขายใบยุงในหันนั่น
แม่เราไงเออแม่เรา
ร้อยเอาใบไม่ข่อยกินอยู่นั่น
เออ พี่แอมพี่แอม เอ้า
ชอบแอบขโมยไวน์ตัวเองมาขายแล้วไหนไม่รู้
พระเจ้า
แต่มาบอกน้องว่าพี่ซื้อมาให้แต่จริงแอบขโมยมา
โดนแน่ๆโดนจริงๆโดนจังๆ
เออบางครั้งเราเราเดินผ่านเราจะไปต่างประเทศหรือไปข้างนอกเนี่ย นั่งขายอยู่ดีๆนะทิ้งร้านเฉย
เอ้า
วิ่งตามกูเฉยเลย
ใช่หรือเปล่าพี่
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
โอ้ยรอบหน้าคุณจะถ่ายคลิปไว้นะนะ ไป ไป
ฮะ
อ๋อ ตอนนี้บอกปิดไฟให้หน่อยครับ
อ๋อ
ไฟมันส่งแต่โต๊ะเขา
เริ่ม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 
อ่า
ไป
ครับ
เหนื่อย
เพลงมาท่านห้องมันเมื่อยอีกแล้ว พระเจ้า เซอร์ไพรส์ครับเพื่อน
ผมถามโต๊ะนี้ว่าโต๊ะใครทำไมปล่อยว่างงี้
ฮะ
คุณนายหวัง
คุณนายหวังไปไหนล่ะ
อ่ะคุณเป็นอะไรพูดคุณนายหวังเอา
โอ้โห
โอ้ย ทำไมถึงไม่เข้ามาครับ
โอ้โห
มันเป็นแป้วอยู่ตรงนี้เนี่ยมัน
มันเป็นโล่งๆเป็นโล่ง
เป็นแป้วคือเป็นหลุมอุกกาบาต
โอ้มันเป็นช่องว่าง
พูดให้ และเราทุกวันนี้เราก็อยู่กรุงเทพไงเราไม่ค่อยรู้ภาษาแบบนี้ไง
ใช่
คุณนายหวังคุณนายหวังคุณนายหวัง หลังๆมาพักหลังมาเนี่ย
เอาเป็นไงครับ
นุกไปจะน้อยนิดนึง
อ๋อ
แต่ก่อนเคยเคยเซบายเคยให้ทีละพันสองพัน
เป็นไงตอนนี้เป็นไงครับ
คนละร้อย
เขาเรียกเขาเรียกอะไรรู้ไหม
เรียกอะไรฮะ
เรียกประคองชีวิตไปก่อนครับช่วงนี้
ประคอง โอ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีฮะ
้ยไม่ประคองไม่ประคอง
ทำไมฮะ
บินไปด้วยกันเนี่ยไปต่างประเทศด้วยกันที่ไปไลฟ์ เอฟ ซี ดูนี่
ครับ
อ่ะ
โอ้โหคุยอยู่ตลอดทาง
ทำไมฮะ
จะกดจะกดเสื้อเขา
อ๋อจะกดเสื้อของที่เพิ่งปล่อยคอลเลคชันใหม่มาเหรอครับ
นิดนึง ไม่ว่าจะเป็นแบมแบมเป็น ไอพี่หวังเป็นอะไรเงี้ย ผมบอกเลย สี่ห้าพันสี่ห้าแสนไปคอนเสิร์ตกูจะไปดีไหมวะ แล้วคุยกันนะ
อ่ะ
อ้าวผมอยู่ตรงเนี้ยผมก็เหมือน ตัวแทนนุกปายไม่คิดว่ากูจะคุยไปฟังหรอวะ
เอออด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 เก้าอี้สองตัว
เอาไม่ต้องเล่นเพลงแล้วเหรอครับ
อันนั้นนั่งคุยยาวๆ
เยอะนั่งคุยยาวๆนะ
พี่พี่ถาม เอฟ ซี ดูเลย
ขอเรนูด้วยฮะแล้วสั่งอะไรกินกันเลยครับผมฮะ
ไม่พี่ พี่ถาม เอฟ ซี ดูเลยพี่ถาม เอฟ ซี ดูเลยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดถาม เอฟ ซี ดูเลย
ถามว่าอะไรครับ
แต่ก่อนน่ะฮีทอยกับฮีทอยกับสิงห์แบนด์แต่ก่อนน่ะเคยนอนรอมาแล้วนะ
ยังไงครับ โอ้โห
เขาเคยนอนรอมาแล้วนะ
เอ้าพูดขนาดนี้รออะไรอ่ะพี่นอนสิ
อ้าว ตอนนี้บอกเลยงานวันนี้นะ บอกเลยจบงานคอนเสิร์ต
เป็นไงครับ
โอ้ยแม่ยวนแม่เจนจัดดีมากเลย ไปไปไป
เอา
เมื่อย
เอาจริงเหรอเนี่ยโอ้ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะฮะ
พี่จะทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ผมก็แค่อาแฮะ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 เข้ามาซี่เฉยอ่ะ
โดนแจ็คจับเหรอ
แค่เนี้ยแค่เนี้ย
เออ ทำแค่นี้
แล้วมันแจ็คจับผมเนี่ย
เออ
ไอ้แซกเพลงช้า โอ้ย
อ๋อดูผิดดูผิด
เออมึงทำอย่างนี้ยังไงวะไอ้ไอ้น้องบ้า
อย่าว่ามันนะเมื่อวานมันเสี้ยนตำเท้าหลังมันอะ
เท้าหลัง
เท้า
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นคนหรือเป็นช้างเลย เสี้ยนตามเท้าหลัง
เอาเหรอ
ตีนครับตีนครับ
คืออะไร
เอาเหรอ
เสี้ยนตาม
ตีนตีนตีน
ถ้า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 เสี้ยนตาม
ขาขา
ถ้าเสี้ยนตามเท้าเสี้ยนตามตีนก็เป็นคน
ครับ
เออ
อ่ะ
เท้าหลังไงเป็นช้างแล้ว
อย่าว่าน้องครับอย่าว่าน้อง
เอออย่าว่าน้อง
โอ้ โอ้จะว่าน้องอะไร มันอยู่เป็น มันเข้ามาเนี่ยทุกคนเขานิ่งหมดเวลาอยู่กับมันไปจบไปแจง เอฟ ซี อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วมันจะมันอยู่กับไม่ไปโอ้พี่ไปผมเป็นน้องพี่เนี่ย เออ มันอยู่เป็น
มันไม่ได้อยู่เป็นมันอัธยาศัยดี
พี่พี่ มันอยู่เป็นคนเดียวไอเนี่ย
ผมเคยว่ามันแล้วครับเคยว่ามันทิ้งแล้ว
ว่ายังไงฮะ
ทำไมไม่เอากูไปด้วย
ไอ้ แต่ละคนจะคนละ character อันนี้อยู่เป็น อันนั้นน่ะสายสิบแปดบวกเลยสิบแปดบวกเลย เปิดแม่งดูคลิปแล้วเอามาให้เราดูแล้วไม่สนใจคนรอบข้าง
ดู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 ที่ลุกลุกลุกมึงนี่ลุกลุก
เออเออดูดูดูแล้วแม่ง ผู้หญิงใส่บิกินี่จีสติงตัวเดียวเนี่ยแล้วคนเต็มเนี่ยเอามาให้ผมดูเอาดูนี่นุกดูนี่แล้วคนข้างหลังผมไง
อ่ะ แน่นอนเลยนุกธนดลไม่ดู
ผมดูผมชอบที่สุดในโลก ไป
เออคุณเหนื่อยวะ
ไปไป
เออเออเออ
เมื่อย แล้วนั่งร้องเพลงเพลงช้ากันเนาะ ดีกว่าเนาะ ไม่เจอนานไม่เจอกันนาน
เออโอเคได้ได้ เพลงนี้ดิเหรอมานั่งร้องได้
ฮะ เพลงนี้เลย
โอเคโอเค
แล้วใส่ใส่เสื้ออะไรมาเนี่ยใส่เสื้ออะไรมายืนยืนโชว์ดิยืน
เสื้อที่มีตัวเดียวในโลกครับ
ไหนเว้ยจริงขอขอ
พระเจ้า พระเจ้าฟ้าไม่เคยประทาน
ไหนอันนี้ข้างหน้าข้างหน้าเขียนว่าไงอันนี้อะไร
เป็นเจิดครับ
โอ้ยกูอ่านจินดิ้งนะนี่
เหมือนมากเลยนะ
จินดิ้ง
พระเจ้าพระเจ้าไม่เคยเข้าข้างกูเลยครับเพื่อน
อันนี้อันนี้อ่านว่าอะไรนะ
ตั้งแต่เกิดมาอายุยี่สิบเก้าปีพระเจ้าไม่เคยเข้าข้างกูเลย
อันนี้อ่านว่าเจิดใช่ไหมเจิดอะไรเจิดอะไร
เออ ไม่แล้วมึงดูอ่าข้างหลังนะ
เจิดเจิดอะไรลูกเจิดอะไร
เจิด แม่ดูข้างหลัง
ไหนคะ
ต้นมะพร้าวอย่างดีนะแม่เขาไม่ได้มองเป็นต้นมะพร้าวที่มีลูกมะพร้าว
ไหนไหนไหน อ๋อ Amazing นะ
เออ
Amazing มากเลยอะ แต่เล็กไปหน่อยนะลูก
อะไรเล็กเสื้อตัวเล็ก
อันนี้คือเจิดใช่ไหมเจิดเจิดเจิดแล้วไอ้ขาวๆนี่คืออะไรลูก
ใช่ครับ เออได้ครับ
ง่ายๆอย่างนี้เหรอ
อันนี้คือขายหรือยังคะลูกขายขายยังขายยัง
ไม่ขายครับทำมาเล่นเฉย
ไม่ขายเหรอ วงทุกคนได้ไหม
ๆโอ้วงทุกคนใส่ไม่ได้ครับ
ทำไมเหรอ
เอา เอา เพราะว่าผมทำมาแต่ตัวเล็กครับ
ทำมาอ๋อทำทำมากี่ตัวลูก
ตัวเดียวครับ
แม่ขอได้ไหม
พระเจ้า เกิดมาไม่เคยมีโชคเข้าข้างเลย
โอ้เจิด เจิด
ซื้อหวยก็ไม่ถูก เสื้อก็จะโดนแย่ง
เลิศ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 
สักครู่ฮะทางนี้ฮะทางนี้พี่น้อย
เลิศ ครับ
อันนี้แม่กฐินให้มา
เฮ้ย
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 ให้ให้ wristband ครับให้ลิ
มึงกินเบียร์
ให้ wristband ขอโทษฮะให้ wristband นะครับ
เชี่ย คนบ้ายังจะไปเอาสู่แนวแท้ โอ้ยให้ไพ่ก่อน
ให้ wristband ครับผม
ที่หลังไม่ต้องเอามานะแม่
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ให้นุธนดลให้นุธนดลนะฮะขอบคุณแม่กฐินด้วยครับ
เออให้น้องโดนให้น้องโดนอ๋ออันอันนี้คือจะทำมาขายไหมนี่ จะขายตอนไหนนี่
ใช่ไก่เกื้อนเอออะไร
จะทำมาขายตอนไหน
ใกล้แล้วครับยังไม่ถึงอันนี้มันเป็นแบบสไตล์แนวช่างยังไม่ขายครับ
หรอใส่แนวช่างหรอ เลิศ อะไรนะ
มี
แลกกัน
ไหน อันนี้มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอออุ้ยเดี๋ยว เสื้อเหมือนอาเจ๊แถวบ้านเลยว่ะ มันเป็นมันมันแผลบๆอย่างนี้แหละ
เออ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 
โอ้ยอย่าว่าอย่างนั้นฮะ มันดีกว่านั้นนะเนี่ย ในชุดแดนเซอร์อาภพรนครสวรรค์ครับผม
ฮะ
มันเหมือน ทุกคนทุกคนทุกคนรู้ไหม มันเหมือนกับสองคนสลับขั้วกันเลยอ่ะ นี่อยู่ดีเป็นผู้หญิง ไอ้นางนี่เป็นผู้ชาย มีคนขาบนเบื้องจังหวัดนู้น โอ้ เออมีคนขามีคนขามีคนขาอยู่ เฮ็ดจังไหนตัวเขา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนางเบิร์เลยเฮ้ย ชอบ เอฟซีเจนนี่ชอบ
ชิวๆ
ชิวๆเลยชิวๆเลยชิวๆเลย
ถูกใจหน้าจอแล้ววันนี้
โอ้ my god ชอบเพลงช้าเพลงช้า
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
เอาพี่ บ่บ่บ่เหลือ
เท่าเอ๋ยเราเอ๋ยจะรู หรือเปล่า
ไขมันไขมันจะห่องมั่วไขมัน
เอาทำไมเป็นไขมันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเบิ้งขี้ผูมันที่ล่ะ
เขาบอกว่าอ้วนแต่เราใจดีกว่าผอมไม่มีอะไรความเราใจมันต่างกัน
เฮ้ยดีนะผมมีพุง แม่
คิดมาจากไหนวะ
นอนเต็มที่
นอนนอนเต็มอิ่มนอนเต็มอิ่ม ไม่สู้หรอกสู้ไม่ได้
เอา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 
เอาได้ต่อเพื่อนเมื่อยเมื่อยแล้วนี่เมื่อยแล้วนี่
ท่านหนองเพลงเลยเด้เฮ้ย
เมื่อยเลย
นี่ไง
เวลาจะหมด
อีรีบอ่ะ
พระเจ้า ร้องเพลงครับเพื่อนร้องร้องร้องเพลง
เขาชอบเขาชอบเขาชอบเออเออเอาเลยเอาเอาลูกแม่ เอาสิปะล่ะ
อะ
มาเพลงจ่าเลยป่ะ
เอาเพลงช้า
ปลาย ปลายฟ้า
อ๋อเออนึกว่าให้กูร้องอีกแล้ว
ปลายฟ้า
ครับโอ้โทษโทษโทษ
ลองช่วยกัน